สวัสดีครับผมเชฟนานะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เคยลงคลิปนะครับการหมักหมูนะครับการลวกหมูนะครับโดยใส่ น้ำมันนะครับหรือว่ามื้อนี้สิมาลวกแบบใส่ น้ำร้อนสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับแล้วก็การหมักหมูอีกรอบนึงนะครับผม พี่ๆน้องๆสังเกตบ่ครับเวลาไปกินกับข้าวนะครับอยู่ร้านอาหารนะครับ หมูเพิ่นสิ มีความนุ่มนะครับ เป็นแผ่นนะครับเป็นริ้วสวยงามนะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวผัด นะครับเป็นราดหน้าหรือว่าพวกผัด ต่างๆนะครับผัดพริกไทยดำนะครับผัดเต้าซี่ นะครับ หรือว่า หลายๆเมนูที่เพิ่น เวลาเราไปสั่งกินนะครับ เพราะว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวนะครับอยู่ร้านอาหารส่วนมากเพิ่นสิมีการ ลวก บ่ว่าสิเป็นผักนะครับเนื้อสัตว์นะครับ โดยใช้ น้ำร้อนหรือว่าการเหยาจากน้ำมันนะครับ เพราะว่าการเฮ็ดให้เนื้อสัตว์สุกก่อนนะครับ เวลาเราผัดนี่ครับก็สิเนื้อสัตว์สิมีความสวยงามแล้วก็ผัดก็สิสุก แล้วก็ประหยัดเวลานะครับ นี่ครับผมก็ ตั้ง นะครับตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำให้มันร้อนนะครับ น้ำเดือดเท่ากับค่อยๆใส่หมูลงไปนะครับนี่ครับหมูผมก็หมัก ใส่แป้งใส่น้ำนะครับ นี่ครับค่อยๆใส่หมู ทยอยใส่นะครับ ถ้าเราใส่หลายๆบางทีการ ที่หมู นะครับก็สิมีการรัดตัวกันเกินไปนะครับถ้าเราใส่หน่อยนะครับหมูก็สิมีการยืดหยุ่นนะครับนี่ค่อยๆ ตะล่อม หมูกับน้ำนะครับ ตัวแป้งกับน้ำมันนะครับที่ผมหมักนะครับสิเฮ็ดให้หมูนุ่มนะครับ กับหมูตัวนี้สิเป็นหมูสันนอกนะครับที่ผมใส่นี่ครับก็สามารถที่มาหมัก แล้วก็ให้มันนุ่มได้นะครับ หรือว่าไปว่าเฮ็ดราดหน้าเราก็สามารถสิใส่ในน้ำราดหน้าเลยบ่ต้องลวกแบบนี้นะครับแต่สำหรับลวกแบบนี้ก็สิเฮ็ด เป็นข้าวผัดนะครับที่ผมใส่แล้วก็พวกผัดไทยนะครับผัดไทยหมูข้าวผัดหมูนะครับ หรือว่าแคชชูนัทนี่ครับหมู นุ่มนะครับ นี่การหมักนะครับผมก็ใส่เกลือ1ช้อนชานะครับแล้วก็ แป้งมันนะครับ แป้งมันนี่ก็ถ้ากิโลนึงนะครับก็ใส่แป้งมัน1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็เทใส่หมูนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยขยำขยำนะครับแล้วก็ให้จนมันแห้งนะครับ แป้งมัน คลุกเข้ากับหมูนี่ครับเริ่มแห้งแล้วครับ ตัวนี้ผมสิบ่ใส่เบกกิ้งโซดานะครับผมเคยบอกแล้วนะครับผมบ่ได้ใส่เบกกิ้งโซดาผมเอาน้ำเปล่าเฮานี่ครับให้เพิ่นอิ่มน้ำนะครับแล้วกับแป้งมันนะครับตัวนี้สิเฮ็ดให้หมูนุ่มนะครับ หมักไก่ก็ได้หมักเนื้อก็ได้นะครับบ่ต้อง ไปใส่สารเคมีนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ขยำอีกรอบนึงนะครับผมสิใส่น้ำ3รอบนะครับขยำ3รอบนะครับ จนเพิ่น บ่มีน้ำนะครับจนหมูแห้งนะครับ พี่ๆน้องๆก็สิมีคำถามบอกว่าใส่น้ำทีเดียวบ่ได้บ่นะครับ ถ้าใส่ทีเดียวนี่ เราต้องใส่เวลานะครับเวลา ขยำให้น้ำเพิ่นแห้งนี่ก็ มันก็สิผิดขั้นตอนเกินไปนะครับเราค่อยๆใส่นะครับ นี่ครับ สามารถที่ปรับเปลี่ยนเป็นเนื้อได้นะครับ นี่ครับคอยขยำ นี่คือการนะครับ เฮ็ดให้หมู กินน้ำนะครับ ขยำไปเรื่อยๆนะครับ ใส่น้ำ3รอบนะครับ นี่ครับนี่ก็ใส่น้ำอีกรอบนึงนะครับ ถ้าเราใส่รอบเดียวนี่น้ำก็สิ หลายเกินไปนะครับขยำบางทีมันก็สิ ก็หมูสิได้ที่นะครับ หลังจากใส่น้ำ3รอบแล้วครับเราก็ใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันพืชบ้านเฮาน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะครับหรือว่าให้ดีก็ใส่น้ำมัน สลัดนะครับ นี่ครับขยำน้ำมันให้เข้ากับ หมู ตัวนี้ถามว่าลวกหรือว่าใส่งานได้เลยบ่เฮาก็ให้พัก สัก20นาทีก่อนนะครับ ให้หมูกับ แป้งมันนะครับน้ำมันนะครับให้มีปฏิกิริยานะครับให้หมูเพิ่นนุ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ เวลาเฮาหมักได้ที่แล้วเฮาก็สามารถที่ไปเหยากับน้ำมันนะครับหรือว่าลวกเมื่อกี้ที่ผมลวกให้มึงนะครับ ก่อนสิเฮ็ดเมนูต่างๆนะครับหมู ก็สิได้มีชิ้นงามนะครับบางทีถ้าเฮาผัดไปเลยนะครับพวกข้าวผัดหรือว่า ผัดต่างๆถ้าผัดหมูสดบางทีเนื้อมันก็สิบ่ค่อยสวยงามนะครับ นี่ครับ อีกการเหยาน้ำมันนะครับ คลิปก่อนผมเคยลงให้เบิ่งแล้วละครับก็ อธิบายให้ฟังอีกที่นึงนะครับเปิดกระทะให้ฮ้อนนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับน้ำมันตัวนี้สิเป็นน้ำมันเย็นนะครับเด้อผมบ่ได้ให้น้ำมันฮ้อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หมูลงไปนะครับ พอน้ำมันฮ้อนนี่ก็หมูก็สิค่อยฟูนะครับ ถ้า น้ำมันฮ้อนนะครับเฮาใส่หมูลงไปหมูสิกลายเป็นหมูด้านไปเลยนะครับเด้อ หมูสิบ่นิ่ม นะครับ สิเป็นไก่เป็นหมูนะครับ ตั้งกระทะให้ฮ้อนใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับหรือว่าใส่หมูลงไป พอน้ำมันฮ้อน หมูกับไก่ก็สิค่อยฟูค่อยสุกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับสีมา บอกพี่บอกน้องนะครับผม ถ้ามักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจเชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ